ขอน้อมกราบ องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดี คุณผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ ธรรมะทำดี ขอเสนอ สาธุศีลชาดก ชาดกว่าด้วย ตำราเลือกลูกเขย เมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสวยพระชาติเกิดเป็นอาจารย์ทิศาปาโมกในเมืองตักกศิลา ได้มีพราหมณ์เฒ่าผู้หนึ่ง มีลูกสาวที่งามพร้อมทั้งกาย วาจา ใจ จนเป็นที่หมายปองถึง4 คนด้วยกัน ข่าวความงามของลูกสาวพราหมณ์แพร่กระจายไปทั่วเมือง เป็นเหตุให้บ้านพราหมณ์แทบจะไม่ว่างเว้นจากหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ที่คอยหาเรื่องผ่านมาเมียงมองสาวเจ้า พวกขี้อายก็ได้แต่หมายปองอยู่ห่างๆ ส่วนพวกที่มีภูมิดีและมีความกล้าพอก็เร่เข้าไปขายขนมจีบให้สาวๆในเขตบ้านกันอย่างซึ่งซึ่งหน้า น้องสาวจ๋า เทใจเจ้าให้พี่เถิดนะคนดี หล่อล่ำอย่างพี่คนนี้ รักจริงหวังแต่งนะจ๊ะ เชอะ ความหล่อล่ำอย่างเดียว มันไม่ช่วยทำให้อิ่มท้องขึ้นมาได้หรอกนา รู้ไว้ด้วย ต่อให้หล่อตัวพ่อ ฉันก็ไม่สนหรอก วันแล้ววันเล่า พวกเขา ก็เพียรมาขายขนมจีบที่หน้าต่างให้พวกนางอย่างไม่ย่อท้อ ตั้งแต่แตกเนื้อหนุ่มมา พี่ก็ทำมาหากินอย่างเดียว ไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครเข้ามานั่งในใจพี่เลย เห็นจะมีก็แต่เจ้าที่เข้ามาทำให้ใจพี่ ไหวหวั่นจนพี่เนี้ยสุดจะห้ามใจเลยอะ พี่ชายเนี่ย ช่างปากหวานจริงแท้ ด้วยอยากเห็นลูกสาวได้คู่ครองที่ดี ครองรักครองเรือนกันอย่างมีความสุข แต่ไม่รู้จะใช้หลักเกณฑ์ใดในการเลือกคู่ให้ลูกสาวทั้ง4 คน เนื่องจากหนุ่มๆที่แวะเวียนมา ต่างมีดีไปคนละแบบ โอ้ย กลุ่มใจจริงโว้ย ดูตำราลักษณะมหาบุรุษมากกว่า10 เล่มแล้วนะเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่า จะเลือกคู่แบบไหนให้ลูกสาวดี ขืนปล่อยไว้นานอาจจะเกิดเรื่องไม่งามขึ้นก็เป็นได้ งานนี้ต้องไปปรึกษาอาจารย์ทิสาปาโมกซะหน่อย หลังตัดสินใจว่า จะไปพึ่งญาณหยั่งรู้ของอาจารย์ทิสาปาโมก พราหมณ์เฒ่าก็ตะโกนเรียกลูกสาวทั้งสี่ให้ขึ้นมาบนเรือน เพื่อสั่งสอนและกำชับเพื่อให้อยู่ในกรอบอันดีงาม โอ้ไอ้ที่เขาว่ากันว่า มีลูกสาวเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้าน มันเข้าตำราที่เขาว่าไว้จริงๆ รู้ไหมถ้าแม่พวกเจ้าอยู่ จะช่วยสั่งสอน อบรม เจ้าเป็นกุลสตรีได้มากกว่านี้เป็นแน่ เมื่อเอ่ยถึงเมียรัก พราหมณ์ก็นึกถึงวันที่นางพร่ำสั่งเสีย ให้ดูแลลูกให้ดีก่อนตายจากกันไป พี่จ๋า น้องคงไม่มีหวัง ได้อยู่ดูลูกเราได้เติบใหญ่ คงต้องเหนื่อยพี่ เลี้ยงดูลูกไปคนเดียวแล้วล่ะจ้ะ พราหมณ์เฒ่าคิดถึงคำสั่งเสียของเมียรัก ที่มอบหน้าที่ให้ตนเป็นคนคอยอบรม เลี้ยงดูลูก ขณะที่พราหมณ์ปล่อยจิตใจให้ล่องลอยไป พ่อจ๊ะพ่อจ๊ะ พ่อเป็นอะไร ทำไมไม่พูดต่อให้จบละจ๊ะ พ่อมีธุระด่วนอะไรกันแน่ โอ้ยที่ข้าเรียกพวกเจ้าขึ้นมา ก็เพื่อจะกำชับ ให้อยู่กับเหย้าเฝ้าอยู่กับเรือนกันให้ดีๆ พ่อจะออกไปพบท่านอาจารย์ทิสาปาโมก ที่ป่าชานเมืองสักหน่อย กว่าจะกลับก็คงค่ำ ครั้นพราหมณ์เฒ่าสั่งเสียลูกสาวทั้งสี่เป็นที่เรียบร้อย ก็เก็บข้าวของเท่าที่จำเป็นติดตัวก่อนออกจากบ้าน เดินทางมุ่งหน้าสู่อาสม อาจารย์ทิสาปาโมกที่ตั้งอยู่ในป่าท้ายหมู่บ้าน ไม่รั้งรอให้ความกลัดกลุ้ม กัดกินใจตัวเองไปมากกว่านี้ พราหมณ์เฒ่าเดินทางไปถึงอาจารย์ทิสาปาโมกภายในเวลาไม่นาน เมื่อไปถึงก็เข้าเฝ้ากราบกรานถวายเรื่องราวที่ตนเองกลุ้มใจในทันที ข้าแต่อาจารย์ผู้ทรงญาณอันแกร่งกล้า กระผมมีเรื่องกลัดกลุ้มใจยิ่งนัก ไม่ว่าจะคิดยังไง ก็ปลงไม่ตกสักที ขอจงว่าธุระของท่านมาเถอะพราหมณ์ ลูกสาวของกระผมทั้งสี่คนนั้นนะขอรับ บัดนี้ได้เติบใหญ่ เป็นสาวสวยสะพรั่ง พราหมณ์เฒ่า ได้เล่าเรื่องปัญหาหนักใจของตน ให้กับอาจารย์ทิสาปาโมกได้รับฟัง แรกเริ่มกับผมก็จะให้พวกนางเลือกคู่ครองด้วยตัวเอง แต่ก็อดเป็นห่วงและกังวลเสียไม่ได้ กลัวว่าพวกนางจะเลือกคนผิด คนไม่ดี ส่งผลให้ขาดความสุขในการครองคู่ได้ แล้วพราหมณ์จะจัดการกับความกลัดกลุ้มที่สุมอยู่ในใจ ต่อไปอย่างไรล่ะ กระผมก็เฝ้าสังเกตพวกหนุ่มๆจนจับสังเกตได้ว่า ในบรรดาหนุ่มๆพวกนั้น ล้วนมีข้อดีข้อเด่นแตกต่างกันไป ไหนพราหมณ์ลองสรุปข้อดีของพวกเขา ให้ฟังหน่อยสิ พราหมณ์เฒ่า ได้อธิบายถึงบุคลิกลักษณะของหนุ่มที่มาจีบลูกสาวของตน ต่ออาจารย์ทิสาปาโมก ข้อดีที่กระผมเห็นอย่างเด่นชัด หนุ่มๆที่มารุมจีบลูกสาวทั้งสี่ ก็จะเห็นความหล่อล่ำ และก็ดูดีทุกท่วงท่าขอรับ หรืออาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรหากกระผมจะเลือกคนหล่อๆมาเป็นลูกเขยนะขอรับ อันรูปลักษณ์ภายนอกนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญอยู่ การมีรูปลักษณ์ที่ดีกว่าย่อมได้เปรียบหลายประการ แต่รูปลักษณ์ดี ก็ไม่อาจบอกได้ว่า ข้างในจิตใจนั้นจะสวยงามตามไปด้วย เรายังไม่เห็นควรว่า แค่รูปลักษณ์ดีจะทำให้ลูกสาวท่านมีความสุขได้ ปริศนาธรรมในคำกล่าวของอาจารย์ที่สาปาโมก ไม่ทำให้พราหมณ์เฒ่ากระจ่างได้ ดังนั้นพราหมณ์เฒ่า จึงตั้งหน้าตั้งตาคิดถึงท่าทีของชายหนุ่มที่ตัวเองเห็นดีและพึงในใจในประการถัดไป งั้นก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แน่ๆที่จะทำให้ลูกสาวของกระผมมีความสุขได้ ลูกผู้ดีอันมีจะกินนี่แหละขอรับที่น่าจะพอให้พวกนาง มีกินมีใช้อย่างมีความสุขตลอดชีวิตได้ หรือท่านอาจารย์ เห็นอย่างไรบ้างขอรับ ว่าด้วยเรื่องของปากท้อง คนเราย่อมยกให้เป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของชีวิต การมีความเป็นอยู่ที่ดี ย่อมไม่ทำตนให้ใครเดือดร้อน เรื่องนี้เราเองก็เห็นด้วยว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ แต่จะมีประโยชน์อะไรเล่า หากสินทรัพย์ที่มีอยู่นั้น จะใช้ได้เพียงชาติภพนี้ และมิอาจก้าวผ่านไปสู่ภพอื่นได้ ครั้นได้ฟังอาจารย์ที่สาปาโมกให้ความเห็นที่แฝงไว้ด้วยปริศนาธรรมอันน่าคิดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งดูว่าจะไม่เห็นดีด้วยกับความหล่อ พราหมณ์เฒ่าก็มุ่งจิตคิดถึงสิ่งที่ตนพึงใจในตัวชายหนุ่มอีกครั้ง ความหล่อก็ไม่ยั่งยืน ความรวยก็ตามติดชีวิตเราไปไม่ได้ งั้นก็น่าจะเป็นความรู้ของผู้คงแก่เรียน และเหตุผลนี้ละมั่ง ที่น่าจะทำให้ลูกสาวเรามีความสุขตลอดไป ท่านอาจารย์ จะมีความคิดเห็นเป็นเช่นไรบ้างขอรับ หากกระผมจะเลือก คนลักษณะเช่นนี้มาเป็นคู่ครองของลูกสาวกระผมนะขอรับ พราหมณ์ ความรู้และความเจริญวัย ก็ถือเป็นสมบัติติดกายอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้คนเรารู้จักคิด รู้จักพิจารณาถึงเหตุและผล และยังจะเป็นเครื่องชี้นำใจ ให้ทำตามเหตุและผลที่เป็นอยู่ แต่ก็นั่นแหละพราหมณ์ แค่ความรู้อย่างเดียวไม่อาจทำให้จิตใจสูงขึ้น หรือหลุดพ้นจากสิ่งที่เรารู้ และไม่รู้ไปได้หรอก พราหมณ์เฒ่าเริ่มจนใจกับสิ่งที่คิดว่าเป็นข้อดีของหนุ่มๆอยู่นาน จนมาจบอยู่ที่คนมีศีล อ๋อ ท่านอาจารย์ขอรับกระผมคิดว่าหากคนหล่อคนรวยแล้วก็คนมีความรู้ดูเป็นผู้ใหญ่ เป็นอะไรที่ไม่อาจสร้างความสุขให้ลูกสาวของกระผมได้แล้วล่ะก็ เห็นจะเหลือแต่หนุ่มๆที่มีศีลนี่แหละขอรับ ที่น่าจะให้ความสุขแก่ลูกสาวของกระผมได้ ดูก่อนพราหมณ์ ชายหนุ่มที่พราหมณ์เล่าให้เราฟังนี้ เห็นจะดีกันคนละแบบนะ แต่เราอยากให้พราหมณ์ ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนด้วยตัวเองก่อนว่า ถ้าเป็นพราหมณ์ต้องตัดสินใจ เลือกคู่ให้ตนเอง พราหมณ์จะเลือกคบคนแบบไหนจากคนสี่ประเภท พราหมณ์ได้สติ นึกย้อนไปถึงรักครั้งแรก เมื่อครั้งยังวัยแรกรุ่นของตน เมื่อครั้งหนึ่ง ที่กระผม เคยหลงไหลได้ปลื้มสาวงามนางหนึ่ง จนไม่เป็นอันกินอันนอนเลยขอรับ เฝ้าแต่รอเวลา ว่าจะได้พบนาง ส่วนนางเองก็มีใจให้กระผมมิใช่น้อย แต่ที่ไหนได้ มารู้ทีหลังว่า ขณะที่นาง รับรักกับผม ญาติผู้พี่ผู้น้อง ได้มาเยี่ยมแม่ และกระผมที่บ้าน นางกลับตกลงปลงใจ หนีไปอยู่กับเพื่อนกระผมที่หล่อกว่า โดยไม่ใส่ใจต่อคำสัญญาที่มีให้กันไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะ นั่นก็เพราะนางไม่มีความหนักแน่นในจิตใจใช่ไหมล่ะพราหมณ์ ขอรับท่านอาจารย์ ดูเหมือนว่าคนทั้งสี่ประเภทที่มาชอบลูกสาวพราหมณ์ ล้วนแล้วแต่พราหมณ์เคยเจอมาในอดีตแล้วทั้งสิ้น จากนั้นพราหมณ์เฒ่า หวนนึกย้อนวันเวลากลับไป เมื่อครั้งแตกเนื้อหนุ่ม สวัสดีจ้าพ่อพราหมณ์ วันนี้มาจ่ายตลาดคนเดียวหรอจ๊ะ ครับ ว่าแต่แม่หญิง รู้จักกระผมด้วยหรือนี่ แหมพี่พราหมณ์จำน้องไม่ได้หรอจ๊ะ น้องวาสินีไง ที่บ้านอยู่เยื้องบ้านพราหมณ์ไปน่ะอ๋อครับ ลูกสาวเศรษฐีใหญ่ประจำหมู่บ้านนั่นเอง จากนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างพราหมณ์วัย20 ปี กับลูกสาวเศรษฐีก็งอกงามขึ้นอย่างช้าๆและเป็นไปอย่างลับๆไกลหูไกลตาผู้เป็นพ่อฝ่ายสาว จนกระทั่งวันหนึ่ง เศรษฐีนัดพราหมณ์ไปบ้านของตน โดยอ้างว่าจะแนะนำให้รู้จักกับญาติผู้ใหญ่ เพื่อให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่อยู่ในสายตา แต่เมื่อไปถึง เศรษฐีได้พูดกับพราหมณ์ว่าไปให้พ้นเลยนะ เจ้าพราหมณ์กระจอก บังอาจมาจีบลูกสาวข้า ช่างไม่เจียมกะลาหัวเอาซะเลยเดี๋ยว ฟังข้าก่อนท่านเศรษฐี คือเราสองคนรักกันจริงๆนะ ไม่จริงท่านพ่ออย่าไปเชื่อมันนะคะเจ้าเนี่ย มันเห็นว่าลูกมีพ่อรวยเลยคิดจะสบายเชอะ ใครจะไปสนคนอย่างนี้ พราหมณ์ในวัยนั้นเดินคอตกน้ำตาซึมกลับมาบ้าน อกหักจนกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่พักใหญ่ แต่ไม่ทันที่แผลจะหายดี สวรรค์ก็ส่งสาวคนใหม่เข้ามาในชีวิตพราหมณ์อีกครั้ง สวัสดีจ้า มีใครอยู่บ้างไหมจ๊ะ พราหมณ์หนุ่ม เอ๊ะ ใครนะ มาส่งเสียงอยู่หน้าบ้าน พวกเจ้ามาหาใครกันหรือ พวกฉัน ก็มาหาท่านนั่นแหละจ้า ด้วยท่าทีที่อ่อนระโหยดูน่าสมเพชของพราหมณ์หนุ่ม ที่นั่งเศร้าอยู่หน้าบ้าน ทำให้แขกผู้มาเยือนอดไม่ได้ที่จะหยุดทวงถามหญิงผู้เป็นพี่ถามว่า นี่เธอเป็นอะไรมากไหม ถึงได้มานั่งหมดอะไรตายอยากอยู่อย่างนี้ หากมีอะไรให้เราช่วยแบ่งเบาก็บอกกันได้นะหญิงผู้เป็นน้องก็พูดว่าใช่จ้ะพี่ ยังไงซะเราก็ญาติญาติกัน พราหมณ์หนุ่ม ขอบใจในความหวังดีพวกเจ้านะ เรากำลังอกหัก และ ไม่กล้ารบกวนญาติแปลกหน้าอย่างพวกเจ้าหรอกหญิงผู้เป็นน้องก็พูดว่า แหมพี่พราหมณ์ พูดจาห่างเหินกันจังนะ สงสัยจะจำพวกเราไม่ได้จริงๆเนอะพี่เนาะ หญิงผู้เป็นพี่ก็พูดว่าเขาจะจำเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่นาแค่เราจำเขาได้ก็พอแล้วล่ะและผู้หญิงผู้เป็นน้องก็พูดต่อว่าพี่สาวเราก็คิดดีอยู่แล้วแหละ พวกฉันเคยอยู่บ้านหลังติดกับพี่แต่ก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นเสียนานแล้วนี่ก็เพิ่งย้ายกลับมาได้ไม่นานเลยแวะมาเยี่ยมพี่นะจ๊ะ นับจากวันที่พราหมณ์ได้รู้จักญาติผู้พี่ผู้น้องที่น่ารักทั้งคู่ อาการเจ็บป่วยทางใจของเขาก็ดีวันดีคืน เพราะได้ญาติผู้พี่เป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจคลายเศร้า จนความรักก่อเกิดขึ้นมาภายในใจของเขาอย่างเงียบๆ ขณะที่ความรักบังเกิดขึ้นในใจอันแสนจะเปราะบางของชายหนุ่ม เพียงช่วงเวลาที่ผ่านพ้นไปไม่กี่เดือน ความจริงที่พราหมณ์ไม่อยากเจอก็หวนกลับมาสร้างความเจ็บปวดในใจของเขาอีกครั้งหนึ่ง หญิงผู้พี่ที่พราหมณ์แอบรักและคู่มั่น อ้าวพ่อพราหมณ์ นั่งอยู่นี่พอดีเลย นี่คือคู่มั่นเรานะ เราพามาแนะนำให้ท่านและท่านแม่รู้จัก เรากำลังจะแต่งงานกัน เร็วๆนี้แหละจ้ะ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้พราหมณ์เข็ดหลาบกับความรัก เจ็บช้ำแล้วช้ำเล่า จนไม่คิดจะมองหาสาวใดอีก มุ่งมั่นตั้งจิตบำเพ็ญเพียร เข้าวัดถือศีล ฟังธรรม โดยมีหญิงสาวน่ารักญาติผู้น้อง เป็นเพื่อนที่ดีเรื่อยมา ด้วยดวงใจใฝ่ธรรมะและประพฤติชอบด้วยศีล เป็นเหตุให้ทั้งคู่ใกล้ชิดกันบ่อยครั้ง จนเกิดความเข้าใจกันเกินกว่าคำว่าเพื่อน ความมั่นคงในศีลของทั้งคู่ ช่วยดลให้เกิดความรักขึ้นมาอย่างช้าๆ อย่างสวยงาม จนถึงขั้น ตกลงแต่งงานครองรักกันอย่างมีความสุข โดยไม่มีเหตุให้ขุ่นข้องหมองใจ และอยู่กันด้วยความรักเข้าใจเรื่อยมา เมื่อพราหมณ์เฒ่าหวนทบทวนถึงอดีตรักของตน จนถึงความรักครั้งสุดท้ายกับภรรยา มารดาของลูกทั้งสี่ เขาก็ตระหนักได้ทันที ถึงสิ่งที่อาจารย์ทิสาปาโมกกำลังเตือนสติเขาอยู่ ทั้งๆที่เขาน่าจะรู้ก่อนหน้านี้ ข้าแด่อาจารย์ กระผมคิดว่า กระผมได้คำตอบที่ท่านอาจารย์ พยายามชี้ให้กระผมแล้วขอรับ กระผมตัดสินใจได้แล้วว่า จะยกลูกสาวทั้งสี่ของกระผมให้ออกเรือนไปกับคนที่มีศีลขอรับ พราหมณ์ ร่างกายคนเรานั้นมีประโยชน์ ชาติสูงก็มีประโยชน์ ส่วนคนที่เจริญวัย เราขอนอบน้อมไว้ แต่เราชอบใจในศีล คนไม่มีศีล ถึงมีรูปสมบัติน่าตำหนิ ดังนั้น รูปสมบัติใดๆ จึงไม่ใช่สิ่งสำคัญ หากเราเป็นพราหมณ์ เราจะเลือกคนที่มีศีลนั่นแหละเป็นลูกเขย พราหมณ์เฒ่า ได้ฟังอาจารย์ทิสาปาโมกข์ พิจารณาเลือกลูกเขยออกมาดังนั้น ก็ดีใจ เมื่อพราหมณ์กลับมาถึงบ้าน ก็เฝ้าสังเกตดูหนุ่มๆ เป็นประจำที่มาชอบลูกสาวตัวเองอย่างถี่ถ้วนไม่ว่างเว้น เพื่อดูอากัปกิริยาของผู้ประพฤติชอบด้วยศีลตามตำราเลือกลูกเขยที่อาจารย์ทิสาปาโมกข์ให้มาจนเกิดความแน่ใจ ในความประพฤติชอบด้วยศีลของหนุ่มๆหน้าตาดีทั้งสี่คนจึงตัดสินใจยกลูกสาวที่เป็นที่รักของตนให้ออกเรือนไปกับผู้มีศีลอย่างมีความสุขสืบไป นิทานชาดก ไม่ใช่นิทานที่แต่งขึ้น แต่นิทานชาดก เป็นอดีตชาติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมคำสอนแด่พระภิกษุในโอกาสต่างๆนั่นเอง ขอขอบคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลเรื่องเพื่อเผยแพร่เป็นธรรมทานให้กับคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดีงาม มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกๆท่านสวัสดีครับ